สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าที่ดินทำเลทอง EEC Zone ครับผมกับ EP 009 เสนอโดย บอสตั้ม Channel นะครับ วันนี้นะครับจะพาเข้ามาชม ที่ดินทำเลทองนะครับ 14 ไร่ 3 งาน 76 ตารางวา อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ มันดียังไงและทำเลทองยังไง เดี๋ยวเราไปชมกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัว layout แปลงนะครับตาม รางวัดนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็น2โฉนดนะครับ2โฉนดที่ดินนะครับ14 ไร่นะครับ3 งาน 76 ตารางวา นะครับ หน้าแปลงกว้าง 8 เมตร ติดลาดยางนะครับ แล้วก็จุดจ้ำน้ำนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ 8 เมตรนะครับ ถนนด้านข้างเป็นคอนกรีตนะครับโฉนด2ใบนะครับ ผมตามที่ได้แจ้งไว้ข้างต้นนะฮะ ขายยกแปลงนะครับ ข้างหน้าแปลงติดถนน กว้าง 110 เมตรนะครับ ด้านขวา 130 เมตรส่วนที่ 1 70 เมตรส่วนที่ 2 ครับ 40 เมตรส่วนที่ 3 ครับ และก็ด้านท้ายแปลงกว้าง 190 เมตรครับ และนี่สำคัญด้านซ้าย 240 เมตร ติดถนนคอนกรีตนะครับผม เดี๋ยวเอารวมครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ถนนนะครับ ด้านหน้าและด้านขวาของแปลงนะครับ ด้านหน้าลาดยาง ด้านขวาเป็นคอนกรีตนะครับ แล้วก็จำน้ำนะครับตรงหัวมุมพอดีนะครับตรงเสาไฟ โอเค เดี๋ยวมาต่อด้วยจุดจ้ำไฟ3เฟสนะครับ บอกเลยว่าสาธาพร้อมแน่นอนครับสำหรับแปลงนี้ที่ดินทำเลทอง EE Zone ของเรานะครับ ที่นำเสนอมาดูจุดจ้ำไฟครับ จุดจ้ำไฟ3เฟสนะครับ พร้อมเลยนะครับสำหรับจะขึ้นคอนโดหมู่บ้านนะฮะ พร้อมเลยครับ ตรงนี้ไม่ต้องจ่ายค่าสาธา จ้ำน้ำไฟเข้ามาถึงหน้าแปลงเรามีพร้อมแล้วครับ สะดวกสบายมากมายไม่ต้องเสีย คอสเพิ่มนะฮะ เรามาดูมุมสูงกันนะครับ มุมสูงนะฮะ ดูว่าติดสถานที่สำคัญนะครับอะไรบ้างนะครับก็แหล่งช้อปปิ้งนะครับ โอเค มาดูกันนะครับ ตรงนี้นะฮะจะติดกับ อำเภอปลวกแดงนะครับ ต่อด้วย WHA ตาสิทธิ์นะครับ และตามมาด้วย WHA 3 นะครับ ซึ่งจะจาก 1 มา 3 ผ่านห้วยมะละนะครับ หมู่บ้านห้วยมะละเข้ามา ต่อด้วยนะครับ นิคมอิเทิร์นซีบอร์ดนะครับอิเทิร์นซีบอร์ดระยองนะฮะ นี่เป็นนิคมหนึ่งเป็นนิคมชั้นนำนะครับของระยองเลย นะครับ ต่ออีกนะครับต่ออีก เซซิบอร์ดนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะตามมาด้วยอมตะซิตี้ระยองและอมตะซิตี้ยงโซนจีนนะฮะอมตะ2อมตะนี้สำคัญมากตรงนี้แล้วก็ปิ่นทองนะครับ1 2 3 4 5นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ ต่อด้วยท่าเรือแหลมฉบังนะครับจาก331มุ่งหน้าบายพาสนะครับ331แหลมฉบังสุขุมวิทนะครับ ตัดเข้าสู่ท่าเรือแหลมฉบังอย่างง่ายดายนะฮะคมนาคมสะดวกสุดๆแหล่งช้อปปิ้งนะครับดูโฮมนะครับดูโฮมสะพาน4บ่อวิน นะครับแล้วก็มีบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์บ่อวินนะครับอยู่ใกล้ๆกันเลยห่างกันไม่ถึง2 กิโล นะครับแล้วก็แมคโครนะครับ และก็มีโลตัสนะครับโลตัสบ่อวินนะครับต่อด้วยโรบินสันไลฟ์สไตล์บ่อวินนะอยู่ตรงนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับสถานที่สำคัญไม่เกิน10 กิโลเมตรนะครับจากที่ดินทำเลทองของเรา EE Zone นะครับ บอกเลยชั่วโมงนี้สุดๆและแปลงนี้นะฮะจาก3013เข้ามาสู่หน้าแปลง320 เมตรเท่านั้นนะครับเป็นถนนลาดยางนะกว้าง8 เมตรเลยนะครับ ทำเลทองดี EEC Zone นะครับแปลงนี้สุดๆแล้วนะครับ14 ไร่3 งาน 76 ตารางวา นะครับ ขึ้นโครงการหมู่บ้านคอนโดหรือจับจองทำกำไรก็ดีนะครับ คาดว่านะครับไม่เกินนะครับประมาณไม่เกินครึ่งปีนี้นะฮะจาก3 ล้าน 5ผมมั่นใจเลยว่า เป็น5 ล้านแน่นอนนะครับถ้าคิดทำกำไรจากที่ดินแปลงนี้รีบจับรีบจองให้ไวเลยนะครับ หรือจะขึ้นหมู่บ้านคอนโดพร้อมครับ ถนนน้ำไฟพร้อมเลยนะครับกับบอสตัมชาแนลนะครับเรื่องเล่าที่ดินทำเลทอง EEC Zone ครับผมสำหรับวันนี้นะครับที่ดินทำเลทองนะครับที่นำเสนอก็14 ไร่3 งาน70 ตารางวา ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้บอสตั้มอสังหา 0617926599 06179269 ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ